เป็นน้ำพุง อ้าโถ ดูไหม โอ้โหโห น้ำอ่ะ มื้อเช้ายังบ่แห้งปานนี้ ไก่เขาเจ้าเอาขึ้นมาพี่เบิดเลยย่านน้ำท่วม อันนี้เป็นห้วยห้วยน้อยๆห้วยคอกนะ มากับหลาน มาเบิ่งน้ำท่วมน้ำท่วมแขวงไชยบุรี
อ่ะมีตุ้ยเนาะ อ่ะดูลองนี่ดูยัดที่ห้างีแห่
เมืองไชยบุร เออ ไปบ่ได้เนาะ เขาบ่ให้ไปละ เออ จอดเบิ่งหน่อยนึง
ก็มันก็ไปเลย
อืม สงสัยน้ำมันลึก เขาบ่ให้ไป กลับคืน ไปทางใหม่ <laughs> มันเขาเจ้าย่างนะ
เนี่ยดูเจ้านะ
อันนี้มันเป็นห้วยนะ มองนี่ก็ท่วม
อ่ะ ตุ้ยเนาะ
มีตู้เอาเอาจามบ่ตรงนี้ ไปได้อยู่นี่ อ๋อโถนี่น้ำห้วยคอกเมื่อกี้ค่ะนะ ว้าพอดีล้างรถเลย <laughs> เออ <laughs> เบิ่งโรงโรงเรียนน่ะ โรงเรียนท่วมหมดเลย ปอโถโถ เขาเลี้ยวกลับมานี่บ่นิน ทางนี้บ่ไปทางนี้ได้บ่เออ มันจะไปได้อยู่ดอก
ตุ้ยเนาะ
ไปเลย มันได้อยู่ เอาดีๆอ้าโถน้ำท่วมหมดแล้วไชยบุรี โถโถโถพอดีได้ล้างรถเนาะ <laughs> อีแตงโมนอนอยู่ในบ้านเซย
พ่อเฮียนะ
<laughs> ว้าโถโรงเรียนน่ะตะกี้มินตาเขาโรงเรียนที่นี่ล่ะท่วมไปแล้ว เนาะ เออ ยัง
นี่มาว่าวันนี้
เออยังฟังนี่บ่ท่วม แต่แต่ข้างนี้ท่วมไปแล้ว <laughs> เอาปลามาปล่อยได้เลยบ่นี่
ปลาสลับ
บ่โถอันนี้เข้าบ้านเขาเจ้าบ่แล้ว โอ้ โถโถโถ เป็นคลิปยาวๆเรียวทางเลยเด้อเนาะคลิปนี้เนาะ สุดแล้วบัดนี้ หม้องนี้ดูพาโทเมื่อกี้รถออกมาพี่ ซอยนี้ เบิ่งเขาเจ้าอันเอารถอื้อ อันนี้ก็ท่วมปะโถเข้ามาฮอดบ้านเบิดเลย ปะโถโถโถ นี่
อ่ะ ค่ะ
นี่ตัวนี้ไปได้อยู่บ่ <laughs> อย่าตกขุมเด้ <laughs>
โอ้เอาวันนี้ต้องอยู่รถเดี๋ยวจ้า
อย่าตกขุมเด้นั่นน่ะ
ทำก็เสียเนี่ย
อู้
เสียนี้ไม่หรอ ไม่สู้สะออก
<laughs> พาตาจันมีตัวตัวนี่ต้องโดนนี่ มันบ่เลิกดอก ไปเลย
นี่จ้ะ
เออถ้ามันบ่ท่วมท้อมันไปได้อยู่ อันนี้ก็คือโตในจังหวัดเลยเนาะอยู่ในแขวงไชยบุรีใช้เลขสาม
ต่อเนี่ย
<laughs> รถดับแล้ว เฮ้ย รถบ่ติด
เว้ย
อย่าว่ารถบ่ติดได้จูงเด้ เออใส่เลขน้อยๆเด้บ่ต้องใส่เลขใหญ่ค่อยๆขี่ไป เออ มื้อนี้มื้อนี้หลานพาเลาะมื้อนี้พาเลาะเบิ่งน้ำ บางบ่อนก็น้ำเข้าบ้านเบิดแล้ว น้ำโฮงก็ขึ้นสูงสูง <laughs> มันบ่มีขุมติเนาะแถวนี้
ไม่หรอ
จั่งใดก็ สวัสดีสบายดี เนาะ เออ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ จั่งใดก็สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินตาสาวลาวรักต่างวัยนะคะ
เอามีด้วยน่ะไม่ต่อเลย
ขี่ขี่ไปเบิ่งดูมันไปหน่อยๆ
ไม่ต่อเลย
<laughs> โอ้เบิ่งน้ำข้างนี้น่ะบัก ใหญ่ๆสูงๆเบิ่งรถเขาเจ้าโอ้ยถึกท่อแล้วถึกท่อแล้วนั่นน่ะ เออเราจอดเราขี่ไปใกล้ๆนะเราก็หยุดเบิ่งหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งอันน้ำหุ่ง เบิ่งรถคันนั้นน่ะ <laughs> ท่อ
ไม่แต่ห้องตัว
เออโทษๆจอดหม้องนี้ล่ะ เออ อันนี้เป็นอันแผนกอุตสาหกรรมและการค้า ตัวนั้นเป็นธนาคารธนาคารส่งเสริมเนาะ
เลยใส่เนี้ย
อืม ไชยบุรีเนาะ เออน้ำไหลบักแรงๆเบิ่งอะ เบิ่งอันนี้ดู ป๊าดโถเบิ่งรถคันนี้ <laughs> ไปเราเลี้ยวไปเบิ่งน้ำหุ่งบัดนี้ ใส่เลขน้อยๆเด้อ
ที่สอง
โอเคใส่เลขน้อยๆอ่าใส่เลขใหญ่อันนี้เป็นจุดใจกลางของเมืองไชยบุรีเนาะวงเวียน วันนี้เราสิพา ไปเบิ่งน้ำหุ่งเนาะ น้ำกำลังขึ้นหลายมื้อเช้าตื่นมาตีสี่กว่าเนาะ เออ ตีสี่กว่า ตื่นเช้ามาก็บ่มีไผเอ่อคนก็บ่นอนเด้เมื่อคืนนี่เพราะว่าฝนตกแรงหลายเนาะ มันก็เสียงไมค์มันจะถูกลมแหน่เนาะ
อ้าเจ็ดอยู่เปรี้ยวเอาเดียว
เอออันนี้เป็นธนาคาร ธนาคารเขาเฮ็ดใหม่ นี่ เบิ่งกองขยะอิหยังก็เต็มเบิดเต็มถนนเบิดเลย เบิ่งเขาเจ้าเบิ่งอยู่เนาะเบิ่งน้ำหุงน่ะพู้นอยู่ขัวพู้นน่ะ อ่า เบิ่งรถได้เด้อ บ่มีไฟแดง ไฟแดงตายแล้ว <laughs> ไม่มีไฟแดง ไฟแดงดับแล้ว เออ มาเบิ่งน้ำที่แน่ๆเราก็มาเบิ่งน้ำซะก่อนเพราะว่าย้านน้ำมันขึ้นเร็วเนาะน้ำมันมาเร็ว เราจะได้ตั้งตัวทัน อ๋อโถ่ๆ
อ๋อใส่เลย
เราไปจอดอยู่ฝั่งนั้นส้นขัวพู้นเราบ่อยู่กลางขัวดอกย้าน <laughs> แต่เขาเจ้ามายืนอยู่กลางขัวนี่พู้นเดะ เออ ฟ้าคนบ่ก็หลาย ป๊อโถ่น้ำมื้อเช้ายังบ่ขึ้นหลายปานนี้เดะ จอดหน้าตลอดนี่ล่ะบ่ เออ เออหม้องใกล้ๆนี่เออหม้องนี้ล่ะ นี่ เป็นน้ำพุง ป๊าโถ่ ดูไหม โอ้โฮโฮ น้ำอะ มื้อเช้ายังบ่แห้งปานนี้ โทรศัพท์ก็เปียกเบิดแล้ว ทางนี้ อันนี้ไปตลาดจีน ตลาดจีนมื้อนี้ฝนตกอีกอยู่เบิ่งทรงนี่เบิ่งท้องฟ้านี่ น้ำไหลแรงๆ เออ เป็นตาย้านแท้น้ำ เบิ่งเรือนเขาเจ้านี่ เตรียมเครื่องเตรียมของย้ายออกแล้วเด้บัดนี้ <laughs> เบิ่งเขาเจ้ามาไลฟ์สด <laughs> เจ้ามาไลฟ์สด อ่ะเอาแค่นี้แหละไปหม้องอื่นบัดนี้ เดี๋ยวกันเด้อเปลี่ยนใหม่ก่อน
ไม่หาย
ไปตลาดหาซื้อแนวกิน เดี๋ยวน้ำน้ำใหญ่น้ำไหลบ่มีแรงขนเครื่องขนของ <laughs>
เดี๋ยวเขียน
อันนี้แหละที่เขาเจ้าเฮ็ดอัน สนามหลวง สนามหลวงที่เขาเจ้าเฮ็ดงานสร้างอิหยังน่ะ เป็นขบวน ถนนเส้นนี้เลย อืมอันนี้เขาเจ้าเอาข้าวต้มมาหยังมาขาย <laughs> ไปตลาดเด้อบัดนี้เลี้ยวเลี้ยวขวา เพราะว่าเราไปทางซื่อมันไปบ่ได้แล้วเดะน้ำมันท่วมมันก็สิท่วมเป็นบางจุดบางบ่อน แต่ว่าอยู่บ้านอยู่ในบ้านมินตาน้ำยังบ่ทันฮอดเทื่อมื้อนี้ก็ท่วมบัดนี้ <laughs> ท่วมเป็นบางบ่อนเนาะทางไปตลาดบ่มีขุมติเนาะตกหลุมอ้าวแม่ใหญ่นี่คือขี่รถแบบนี้ <laughs> ขี่รถไฟฟ้าเออนี่
เดี๋ยวนะ
โอ้เขาเจ้าขนเครื่องขนของหนีแล้วบ่นี่ <laughs> อืม
เออแต่เฮ็ดห้องไหน
อืมเอออืมอันนี้น้ำห้วยบ่นี่ห้วยน้อยเข้าบ้านบ่แล้วน้ำอะบางบ่อนน่ะนี่ตลาดคือเงียบแท้มื้อนี้คือบ่มีคนเนาะหรือว่าเป็นนำฝนตกหรือว่าเขาเจ้าอยู่บ้านอยู่ช่องเก็บผ้าเก็บเครื่องเก็บของ <laughs> หาเก็บเครื่องเก็บของฮอดตลาดแล้วบัดนี้ตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วเด้นี่ตลาด ศูนย์การค้าเฮาหุ้นหะหุ้นลาวพู้นพู้นพู้นเออทางหน้าพู้นนี่มันก็บ่ได้เช้านะนี่มันก็สายแล้ว <laughs> นี่ จอดรถข้างนอกเด้อเด้หม้องเขาเจ้าจอดรถเด้นี่ๆๆ
นะ
เออจอดหม้องนี้นี่เลี้ยวเข้านี่อ้าฝนแรงๆ เอ่อตลาดคือบ่มีคนว่ะมื้อนี้ หกโมงกว่าแล้วเด้ แจ้งตามปูเด้อ เป็นน้ำฝนตกบ่มีคนล่ะ มีแต่หมักแตง อ้าวแต่บักนัดบ่ก็หลายมื้อนี้ บักนัดเหลืองสุกเบิดเลย อืมฝนตกแล้วเขาบ่มาขายเครื่องขายของเนาะ เอ้ยหมากซู อ่าหมากซู
นั้นลูกเท่าไหร่
อืมแถวนี้แต่ละมื้อเต็มเบิดเลยหม้องนี้นะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีคนซ้ำ ฝนตก มื้อนี้ก็เบิดมื้อ มื้อนี้ก็หมดมื้อบ่เหลือน้ำท่วม หาหาแนวอยู่แนวกินกินอิ่มแล้วจั่ง มีเหือมีแรงเก็บเครื่องเก็บของ ฝนก็ตกๆเซาๆตกๆเซาๆอยู่ เออ บ่รู้สิได้อิหยังกินตลาดก็บ่มีคนบัดนี้ เอ้า บ่มีหยังเลยเขาบ่ขายหยังเลยมีแต่ข้าวต้ม อืม แม่ค้าก็มีส่ำนี้แหละ <laughs> แม่ค้าก็มีส่ำนี้เอ้าบักถั่ว โอ้ แตงโมบอกว่าซื้ออันไส้อั่วไส้กรอกไส้อั่วหั้นน่ะ บ่มีซ้ำ ไปกลับคืน บ่ได้กินจ้อย มาเบิ่งสามสาวนี่ <laughs> สามสาวนี่ร้านอีเฟยเมื่อกี้หั้นนะเมื่อกี้เป็นร้านอีเฟย อันนี้เป็นร้านข้อย <laughs> เอากันมาซื้อแนวกิน ได้มายังมึงดู ได้ไข่พะโล้สองหน่วยแล้วก็ลาบปลาเนาะ วันนี้เราก็สิเมื่อบ้านกินข้าวซะก่อนย้านน้ำท่วมอีแตงโมยังนอนอยู่ในที่นอนอยู่ <laughs> อันนี้บ้านพัก เพื่อนพักสันติภาพนะพ่อใหญ่สำริดมานอนนี่ กลับรถเขาบ่ให้ไป ไปบ่ได้ พู้น น้ำท่วม เบิ่งบ่เห็นดอก เมื่อกี้เส้นเมื่อกี้นั่นแหละที่เราจอดเบิ่งหั้นนะมันมันมีอัน วงเวียนหั้นนะ มันเป็นเส้นหลักมาตลาด น้ำท่วมเป็นปีที่สองเนาะปีที่แล้วอันปีสองพันยี่สิบบ่ คันจำบ่ผิดนะ คันจำบ่ผิดก็ปีสองพันยี่สิบหรือสองพันสิบเก้านี่แหละ หลังจากโควิดหั้นนะปีหนึ่งที่นี่มันท่วมหั้นนะ ปีนั้นท่วมคักเลยปีนั้นน่ะ แต่ว่ารอบนี้ก็มันก็ บ่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ามื้อนี้ฝนไปทางนี้ได้บ่ แต่ว่ารอบนี้นี่ฝนมันก็ยังบ่ทันเซาเทื่อเนาะก็บ่บ่แน่ <laughs> ก็บ่แน่ย้านสิเป็นคือแบบปีที่แล้วหั้นเนาะ อืม อืม นี่ก็ท่วม ซอยเป็นทางซอย
ไอ้ยา
ไปทางใดบัดนี้ ฮะ
เงาะน้ำมันอยู่ดิพวกนี้เยอะ
<laughs> เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดูไปทางใด
อ้าวจังนี้อ่ะ
มันเลิกบ่ฮึ นี่มันเลิกบ่ฮึ มื้อเช้าเขามาได้อยู่เด้หม้องนี้
คือที่จัดเหรอวะ
เออไปนำเขานี่แหละ
โอ้มีด้วยเหรอ
ถ้าน้ำมันเลิกมันถึกทอมันสิดับ นี่เบิ่งพ่อใหญ่นี่ก็ได้จูงแล้ว <laughs> พ่อใหญ่นี่ก็ได้จูงแล้วเด้ ย่านน้ำมันเลิกเขาเลี้ยวไปทางนี้ได้ก็ได้อ้อมอีกบัดนี้ นี่ มึงรถ มื้อเช้ามาพี่แหละ ปีที่แล้วปีสองพันยี่สิบหั้นน่ะหม้องนี้มันก็ท่วมไปเลยแถวๆนี้น่ะน้ำเพียงแอวพู้นน่ะ เพียงแอวเพียงอันเอิกพู้นน่ะ อืมอืมอันนี้เขาเจ้าก็เริ่มขนของแล้วเด้บัดนี้ข้างในเรือนนี่ เริ่มขนของละ จั่งใดมันก็บ่รอดแล้ว ถ้าฝนบ่เซาอะ ถ้าฝนยังตกอยู่เรื่อยๆนะ เพราะว่าน้ำหุ่งเมื่อกี้ไปเบิ่งน้ำมันก็ล้นละ เพราะว่าอันนี้มันติดกับน้ำหุ่งเด้แถวๆนี้นะทางหลังมันก็เป็นน้ำหุ่ง อ่าข้างหลังมันเป็นน้ำหุ่งเลย น้ำล้นตะฝั่งแล้ว อันนี้น้ำก็เข้าบ้านแล้วหม้องนี้แถวๆนี้ นี่ อันนี้ยังบ่ทันเข้าเทื่อ นี่มาจอดหม้องโรงเรียนคือเก่า
ให้ทางอยู่คืออย่า
เบิ่งเรือนหลังนั้นน่ะท่วมแล้วน้ำเข้าบ้านแล้ว
นี่ดูดูว่าจำตังอยู่ตรงห้อง
เออป๊อโถเลิกอยู่เด้นี่เพียงอันหัวเข่ากายหัวเข่าพุ่นเด้ อ๋ออันนี้เข้าบ้านเบิดแล้วอันนี้
น่าไข่เริ่มดูอ่ะอาจจะแม่
เออ อันนี้ก็เริ่มเลิกแล้วเด้
เฮีย
เกือบหัวหัวเข่าแล้วเพราะว่ามื้อเช้าเข้ามายังบ่ทันเลิกปานนี้ นี่ โอ้อันนี้เรือนหลังนี้ยังบ่ทันเข้าเทื่อเรือนมันสูงเนาะเรือนเขาเจ้าเฮ็ดสูง รถก็บ่ค่อยมีแรงปานใดแล้ว <laughs> อันนี้เป็นห้วยคอกน้อยนี่ น้ำล้น เอ้ทางไปบ้านเข้าบ้านอันนี้เป็นทางหลังเนาะ เดินเตะบาน แต่ตลาดตลาดก็บ่มีคนซ้ำ อันนี้เป็นโรงงานโรงงานจีน ตอนนั้นอีแตงโมมาเฮ็ดงานอยู่นี่กับอีแม่ อันนี้ทางหลังหลังบ้านมินตานี่ หลังบ้านแม่มินตา น้ำขังแล้ว ถ้าตกบ่เซาเนาะน้ำมันจะเข้าบ้านแล้วเด้นี่น้ำมาฮอดพี่แล้วเด้ มื้อวานนี้ยังบ่ฮอดนี่มื้อนี้มาฮอดพี่แล้วโอ้ยเสียงกบเสียงเขียดเนาะ ไอ้แตงโมก็ย้ายไก่ของเราไป ไว้อันคอกหั้นแล้ว นี่ เอาไว้คอกหั้นถ้าน้ำ ฝนน้ำยังฝนยังบ่ทันเซามาแน่นอน <laughs> ท่วมแน่นอน เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้กันเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวมินตาแหน่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เนาะ อือ จั่งใดก็ ขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ อ่ามื้อนี้ก็คงจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ